สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ชยพลช้างน้อยเมืองไทยครับ <laughs> วันนี้ชยพลขายกาแฟดีครับ ขายชาขายกาแฟดีครับวันนี้ชยพล ทะลุเป้าครับ ฝีมือ มีถึงแก้วละ40ครับวันนี้ชยพลอ่ะ ชยพลมีฝีมือครับ ทะลุเป้าเลยครับ แล้วก็มีนะครับ แม่บุญชัยนะครับรัตนบุญเจริญนะครับ เอาวันนี้มาฝากครับ ก็มาถามว่าให้กินได้ไหม ผมก็ปฏิเสธแม่ไปว่า โอ้ย ผมก็บอกแม่ไปว่า ก็ได้นะครับ แต่ไม่ให้กินดีกว่า เพราะว่าที่คุยกับคุณหมอมา คุณหมอบอกว่า ไม่โอเคครับ ผมก็เลย ไม่ได้กินครับ แตงโมเอาไว้กินเอง นะครับ เดี๋ยวเอาไว้กินเอง เอาไว้ให้คนที่มาเที่ยวหา แล้วก็ไว้ให้ปู่ให้ย่าครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาสบายใจครับ ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ กับที่เราฟังคุณหมอมาครับ ผมก็เลยเอาประมาณนั้น เดี๋ยวขอเป็นกล้วยน้ำว้าจะดีกว่าครับ ก็คือ เอาชัวร์ครับ เพราะว่า ผมไม่อยากพลาดครับ <laughs> ก็ เรื่องของฝากอะผ่านไปครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องนี้นะครับ เรื่องทะลุเป้าครับ โอเคดีมากเลยครับวันนี้ทำท่าจะเงียบๆแต่ทะลุเป้าครับ ที่แรกก็ทีมงานสวรรค์บ้านนา นะครับ แล้วก็ชุดที่สองก็เป็น องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนางามครับ แล้วก็ชุดที่สาม ก็เป็นแม่บุญชัยนะครับ รัตนบุญเจริญนะครับ อุดหนุนพาทีมงานเข้ามา อาทิเขาจะซื้อผลไม้มาฝากอะไรครับเขามากัน5 คน ก็ไม่ทันได้ถ่ายแล้วครับ ก็มัวแต่จับชยพลให้เขาครับ จับชยพลให้เขาผมก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ก็เราเอาสะดวกเนาะ เพราะว่า ถ้าไม่สะดวกก็เดี๋ยวจะได้อย่างเสียอย่างครับ มันจะห่วงหน้าโพงหลัง เอาอย่างนี้เลยดีกว่าครับ ชัวร์ๆ เอาชัวร์ๆดีกว่าครับ ไม่เสียไม่หายนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ภาพแค่นั้นเองครับ ไม่เป็นไร แค่รู้ว่า มีคนรักคนเป็นห่วงเรา ทีมงานเราพวกเราก็โอเคแล้วครับ ก็กินหญ้าพุงกลางครับกินหญ้าพุงกลางเหมือนเดิมครับ ก็เดี๋ยวอาจจะเย็นหน่อยก็อาจจะต้องพา เดินเล่นวิ่งเล่นแล้วครับเพราะว่า ให้เขาช่วย อีกส่วนที่กินไปเยอะเนี่ยครับ เขาคงเดินเล่นในทุ่งเหมือนเดิมครับ ก็ ไม่น่าจะไปที่อื่นหรอก เพราะว่า ผมขี่มอเตอร์ไซค์ ดูไปตามทางแล้วเราไม่น่าปล่อยช้างออกไปครับ เพราะว่าสองข้างทางเราอะแทบจะฉีดยาฆ่าหญ้าทั้งหมดนะครับ โดยความที่แถวบ้านเราเป็นไร่เนาะ เขาก็ต้องกำจัดวัชพืชครับ ทีเนี้ยเราก็ต้อง save ของเราเองครับ save ตัวเราเอง นะเราก็จะไม่เอาของออก ไปข้างนอกจะดีกว่าครับให้อยู่ในพื้นที่บ้านเรานะครับ มีพื้นที่แค่ 4-5 ไร่เราก็อยู่ของเราแค่นี้ครับ ไม่ไปดีกว่าครับ ตอนแรกว่าจะเดินไปสวรรค์บ้านนาเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่น ดูแล้วกลัวจะไม่คุ้มครับ ถ้าเขาคว้า เขาอยากกินเขาคว้าเข้าปากไปเงี้ยเราห้ามไม่ได้เนาะดึงออกไม่ทัน ยังไงเขาก็เร็วกว่าเราครับมือเขายาวกว่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเลี้ยงให้อยู่ใน ขอบเขตแล้วก็พื้นที่ของเราแทน นะครับเพื่อความปลอดภัย ก็จะดีกว่าดีกับเขา ดีกับเขาดีกับเรา ดีกับทุกคนนะครับ เพราะเดี๋ยวคนที่เป็นห่วงก็จะมาเสียอารมณ์อีก เราก็ทุกข์ใจนะครับ แต่ของก็จะมาเสียเงินเสียทองนะ ก็เลยเอาชัวร์ดีกว่าครับ อยู่บ้าน กินอยู่บ้านเที่ยวเล่นอยู่บ้าน เย็นก็จัดกิจกรรมขี่ม้า ชยพลก็เดินหาหญ้ากิน เนาะ น้องชายเนาะ เราก็อยู่บ้านเราดีกว่าชิวๆครับ ถ้าออกไปเราก็จะ เดี๋ยวเราจะไปเหนื่อยเพราะว่า เขาก็พ่นยาฆ่าหญ้ากันเยอะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่โรงมะขามเหมือนเดิมครับ สองตัวนุ่นก็ออก เดินเริ่มเล็มเดินหญ้าแล้วครับร้อนๆเย็นๆพอทนไหวก็ออกมาเล็มหญ้ากัน เล็มเตียนนะครับหน้าคอกหน่อย แต่เดี๋ยวผมก็ออกเขาไปล่ามครับล่าม ข้างนอก แล้วก็ เดี๋ยวก็ไปร่อนหญ้าเขาเหมือนกันร่อนแพงโกล่าที่เราปลูกไว้แล้วครับ ไปร่อนไว้เขากินกลางคืน ก็ถ่ายดีครับโดยรวมก็ถ่ายดี เพราะว่า 3-4 รอบนะครับ กลางคืนก็ถ่าย2กระบะ กลางวันก็ 3-4 รอบละแต่กินก็ท้องป่องอย่างเงี้ยครับท้องกลาง เราก็ให้หญ้าเยอะ ให้หญ้าเยอะครับ ให้ไม่ ต้องกลัวอดครับถ้าเรื่องหญ้า มีให้กินครับ แต่กล้วยช่วงนี้ไม่มีให้กินครับกล้วย แต่หญ้ามีให้กินครับเต็มที่ เข็ดครั้งที่แล้วกล้วยอ่ะเราซื้อมามันช่วงมันเป็นกล้วยดิบแล้วคืนนั้นเขาหลุดพอดีไงเขากินไปหลายหวีกินกล้วยดิบไปหลายหวีครับ ก็เลยกังวล ก็เลยไม่เอาละ แล้วเมื่อวานเดินตลาดกล้วยสุกก็ไม่ค่อยมีขายครับไม่มีขายก็เลยไม่ได้ซื้อไม่ได้ออกไหนด้วยครับ แต่อยู่แต่บ้านเนี่ยครับผมก็อยู่แต่บ้านอยู่แต่คอกเนี่ยครับทั้งวันทั้งวัน คืนก็อยู่ในครึ่งคืนไปนอนบ้านนะครึ่งคืน จนเมื่อคืนนะเขานอนหลับก่อนผมไปครับ มือหัวกลับเที่ยงคืน จนเขาหลับก่อนผมปกติผมจะต้องไปบ้านก่อนเขาถึงจะนอนล้มตัวลงนอนหลับคืนหลับก่อนผมเลยอะ ถือว่าโอเคผมถือว่าสบายใจครับ พุงกลางใช่ครับ <laughs>
6 6 5 7 8 9 20ทะลุทะลวง
เดี๋ยวต้องให้เอสอนพ่อแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่ออยู่พ่อจะได้ขายได้
จดเลยเอาปากกามาจด
ต้องทำเป็นแล้วครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวลูกค้าสั่งเดี๋ยวจะทำไม่เป็นครับ ต้องทำให้เป็นครับพรุ่งนี้
เติมน้ำมันไปยังเนี่ย
ยังครับ แล้วก็ซื้อไอ้นั้นไปด้วยโอนตินแล้วน้ำมันก็ยังไม่ได้เติมครับ
ตังค์ให้หยิบไปเดี๋ยว
หยิบไปไหนไม่ได้แตะได้ต้องเลยนะตังเรื่องเงินเรื่องอะไรในแก้วเนี่ยไม่เคยแตะต้อง ไม่เคยแตะต้องเลยครับโอ้บน ยังไม่เคยได้หยิบเงินจากในกระป๋องแม้แต่บาทเดียว
ให้หยิบสตังค์ไปจ่าย
โอ้โห
ยังไม่ได้บ่นเลยโหว่า
เนี่ย คนเราครับก็ดูครับ
หาเรื่อง
ดูเอาครับธรรมชาติเนี่ยครับธรรมชาติ
หาเรื่อง
นี่ธรรมชาติเลยครับ
หาเรื่องเจาะแจ๊ะ
ผมเงินยังไม่ได้หยิบเลยครับในกระป๋องขายของเนี่ยโอ้โห
จู้จี้ เจาะแจ๊ะเจาะจู้จี้จุกจิก
บนบนบนครับ
แม่พล
ดูเลยครับบนบนบน
มานี่ดิจับหน่อย
บนบนบน
ทำเล่นโทรศัพท์นะ
บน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 
จับมือจับมือจับมือไม่เล่นไม่เอา ไม่มีอะไร มีบายบายกินนะ กินมะม่วงอีกป่ะ กินนะ ไม่ทำ
ก็เดี๋ยวเราให้เขาได้ อยู่ในร่มอีกสักพักครับ เดี๋ยว
แดดร้อนมาก
เย็นอีกหน่อยก็ออกเดินเล่นครับย่อยอาหารเดินเล่นพักผ่อนยามเย็นนะออกกำลังกายด้วยกัน พร้อมกับ ได้ขี่บูด้าครับแล้วก็มีขี่บูด้าเย็นๆขี่เล่นนะครับในทุ่งนี้แหละครับ ในทุ่งนี้แหละ ก็อย่าลืมนะครับฟ้าเปิดมาไหลครับ มาร่วมสนุกด้วยกันครับ ขี่ม้าขี่บูด้าเลี้ยงชยพลครับ ดื่มชาขี่ม้าเลี้ยงช้างนี่ ก็ทางนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับกับแม่ช่ายครับ กับ แตงโมแล้วก็อุดหนุนกาแฟชากาแฟครับทีมงานเรานะครับวันนี้ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ